ว้าว Amazing เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ สวยงาม ว้าว ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ ผจญภัยพายคะยักมุดถ้ำลอดอ่าวพังงา ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือบ้านในหยกใช่ไหม
ในงบครับใน
ในงบในงบนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นทางอันนี้เขาเรียกคลองอะไรครับเนี่ย
โอ้ท้องฟ้าสวยไหม น้ำดี คลองในงบนั่นแหละครับ
คลองในงบไปทะลุอ่าวพังงาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
สุดยอดเลย
ไปตรงนั้นก็เกาะปัญญีออกไปถึงเกาะปัญญีได้เลย
ฮ่าเราจะพายไปถึงจริงๆเหรอนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับในเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไปแล้วกลับก็สองชั่วโมงนะครับอ่าลองดู
เดี๋ยวจะพาไปดูถ้ำลอดครับถ้ำลอด
นี่เจ้าถิ่นเขาจะเป็นคนบอกเองว่าจะไปดูถ้ำลอดนะครับสุดยอดเลยเดี๋ยวก็รู้จะเป็นยังไงนะครับ อ่าวพังงานี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆเลยนะครับและมีบริเวณที่เป็นเขาทะลุนะครับที่สามารถน้ำลอดผ่านได้นะครับอยู่สองแห่งใหญ่ๆก็คือกลางทะเลนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงบนฝั่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่ที่เรากำลังจะไปก็คือที่ที่อยู่ใกล้ๆฝั่งนี้เราสามารถพายคะยักไปได้นะครับ ไปตามเส้นทางนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ จะออกอ่าวพังงาครับมากับพี่เขมรุ่นพี่สวนกุหลาบร้อยสี่ สุดยอดเลยครับ บริเวณอ่าวพังงานี่นะครับเราจะเห็นวิวของภูเขาหินปูนขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่ สวยงามเท่ดีนะครับ ระหว่างทางที่เรากำลังไปนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านป่าโกงกางนะครับ โอ้โห วันนี้เรามาทัศนศึกษานอกสถานที่นะครับ กับรุ่นพี่สวนกุหลาบของเรานะครับ เจ้าของโรงแรมทวีสุขนะครับ พี่มีอะไรจะโฆษณาโรงแรมไหมครับ
เอาตอนนี้เลยเหรอครับ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยนี่ไง
ก็
มีกิจกรรม
จาก
adventure ด้วย
ก็จะเป็นโรงแรมในเมือง แต่ว่าเอ่อนี่คือเสน่ห์พังงานะครับ ป่าโกงกาง ก็จากโรงแรมมาท่าเรือเจ็ดกิโลนะครับ เราก็ไม่ลำบากขนใส่ท้ายกระบะ ขับรถมาสิบนาทีถึงแล้ว
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาพังงาก็มาที่โรงแรมทวีสุขนะครับ ผมจะโชว์ภาพให้เห็นนี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แถวนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายภาพเก็บเอา
นี่จะพาไปดูถ้ำลอดนะครับ ถ้ำลอดนี่สวยงามมากนะครับ มีหินงอกหินย้อย
ว้าว
แล้วก็เอ่อเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับ รัชกาลที่เก้า เสด็จจากภูเก็ตนะ ทางเรือ
ครับ
มาที่ถ้ำนี้ด้วย
ก็คืออยู่ที่อ่าวพังงานี่แหละ
อะไรนะ
ใช่ไหมอยู่ที่อ่าวพังงาเนี่ยนะ
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เราอยู่ คือเรียกอ่าวพังงาหมดเลยนะ
ว้าว
ใช่ แต่ว่าทะเลนอก หมายถึงว่า เอ่อ ปากเกาะเนี่ยก็ต้องประมาณสักอีกสองกิโล
อ่า
จากตรงนี้ไป
ครับไปไปกันดูดูไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ครับผม ข้างหน้าที่เห็นอยู่นะครับ พี่เขาบอกว่าพี่เข็มบอกว่าเป็นถ้ำลอดใช่ไหมครับเรียกว่าถ้ำลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วมันสำคัญยังไงครับอันนี้
ก็จะเรียกว่ามันมีสองถ้ำลอดนะครับ ในอ่าวพังงาตรงนี้คือถ้ำลอดใหญ่ อีกที่หนึ่งก็คือถ้ำลอด ก็ถ้ำลอดเล็ก ไม่ใหญ่ก็เล็กนะ ตรงนี้ <coughs> ถามว่าสำคัญยังไงก็เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระราชินีเสด็จวัดพระนางสร้างที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ได้มาลงพายขนานยนต์ที่ท่านุ่น แล้วก็มีเรือพระที่นั่ง พาท่านชมทัศนียภาพอ่าวพังงา ก็จะมีรูปที่ที่ได้บันทึกไว้นะครับ เรือจอดจะเห็น background เป็นถ้ำถ้ำนี้
ว้าวมุมนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับ มุมนี้เลย
มุมนี้เลยนะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามหัศจรรย์เพียงใดสวยงามแค่ไหนกว้างใหญ่แค่ไหนนะครับไปดูกันเลยดีกว่านี่เป็นภูผาขนาดใหญ่เลยนะครับ เจ้าถิ่นเขาพาผมมาเนี่ยสุดยอดเลยว้าวมัน Amazing เลยสวยงามอลังการมีช่องให้เราโผล่ไปฝั่งนู้นด้วยนะครับสุดยอดแล้วโอ้ตอนนี้ผมอยู่หน้าอุโมงค์ถ้ำลอดนะครับนี่มีแสงสว่างอยู่ตรงปลายอุโมงค์นู่นด้วยเลยใหญ่โตมหึมาเลยครับกว้างใหญ่ไพศาลบรรยากาศอ่าวพังงาสวยงามมากได้กลิ่นขี้ค้างคาวด้วยเลยนะครับแล้วก็มีค้างคาวบินบินกันอยู่ด้วยตรงนู้นโอ้โหอลังการโอ้โหนี่มันสุดยอดแล้วอือหือมีนกนางแอ่นด้วยไม่รู้ว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นมานี่เป็นกลิ่นขี้นกหรือเปล่านะโอ้โหนี่ยอดแล้วอ่ะดูดิฮะสุดยอดเลยโอ้ Amazing นี่เลยเห็นนกนางแอ่นรังนกนางแอ่นด้วยบินบินกันอยู่นี่นู่นเลยครับอุโมงค์
ถ้าคำนวณน้ำไม่ดีน้ น้ำเชี่ยวมากนะพายออกจากตรงนี้ยาก
อืม
ทั้งลมทั้งอะไรเข้ามา
ครับ
ดูดิผนังถ้ำ
ใช่ โอ้โหนี่มันหินงอกหินย้อยจริงๆนะเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอด อันนี้เหมือนกับเป็นอ่าเป็นที่ส่วนตัวของเราเลยนะครับ โอ้โหดูสิครับ ดูสิ สุดยอดเลยครับ เสียงดังเอ็กโคก้องกังวาน ที่ถ้ำลอดอ่าวพังงา
Yeah!
เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ โอ้ สวยงามสวยงามตรงนู้นก็เป็นทางออก ต่อให้ระดับน้ำขึ้นสูงกว่านี้ก็สามารถลอดได้นะพี่นะใช่ไหมครับ
ได้ได้เลย
นั่นนะ
ผนัง
โอ้โหยอดเลย โอ้โหนี่ มันต้องได้บรรยากาศ adventure แบบนี้ บรรยากาศ adventure แบบนี้นี่มันจะสนุก โอ้ มีสายลมมาปะทะด้วยนะครับ แสงแดดปะทะ ข้างหน้า ข้างหลังนี่ ฝั่งนี้เลยครับ นี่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  ข้างหลังเลยข้างหลังเลย ข้างหลังเลยครับเป็นไงครับ หินงอกหินย้อยพวงเบอเริ่มเลย โห ลมแรงนะเนี่ย มุมนี้สวยมากเลยครับ นี่มุมนี้สวยมากเลย โห ปากทางออกสวยมาก จากตรงนู้นนะครับ ถ้ำลอด ภูเขาใหญ่โตเลยนะครับ มีถ้ำด้วย สุดยอดแล้ว ยอดเยี่ยมเลย ยอดเลย สวยงามมาก ตอนนี้ผมลอยตามน้ำครับ ลอยไปเรื่อยๆสบายใจ แล้วก็มีพี่เขมก็ กำลังพายอยู่ด้านหลังนะครับ สำรวจ ตาม หินงอกหินย้อย นี่ สวยงามไหมครับ ถือว่าเป็น Amazing พังงานะครับที่หนึ่งเลย ที่เจ๋งมากเลย แล้วก็มีพวกนกนางแอ่นบินกันเต็มเลยนะ มัน Amazing มากนะ ดูดิ เป็นหินงอกหินย้อยที่ สวยงามมาก ประทับใจครับ ประทับใจ สุดยอดประทับใจเลย ประทับใจประทับใจประทับใจเลยประทับใจ ถ้ำลอดถ้ำลอด
สวยมากๆพังงา
สุดยอดเลยครับทริปนี้ยอดเยี่ยม ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ